สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ก่อนอื่นก็ ก้อยขอรบกวนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ก้อย ผลิตคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะคะ <laughs> ก็วันนี้ก้อยก็มีเรื่องสุขลักษณะที่ดีของสถานที่จำหน่ายเนื้อสัตว์จะมาอ่านให้ฟังกันนะคะ แล้วก็มันเป็น PDF นะคะ สามารถดูภาพประกอบไปได้ด้วย การสุขาภิบาลอาหาร การสุขาภิบาลอาหารหมายถึงการจัดการและควบคุมสิ่งแวดล้อมรวมถึงบุคคลที่สัมผัสกับอาหาร เพื่อให้ได้อาหารสะอาดปลอดภัยทำได้โดยการจัดการและควบคุมปัจจัยที่เป็นสาเหตุทำให้อาหารไม่สะอาดปลอดภัย ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการปรุงอาหารก็จะมี ทั้ง ผู้สัมผัสอาหาร ภาชนะอุปกรณ์ สัตว์แมลงนำโรค แล้วก็อาหารและสถานที่นะคะ ผู้สัมผัสอาหารคืออะไรก็ได้แก่ ผู้ปรุง ผู้เสิร์ฟ ผู้จำหน่ายอาหาร รวมถึงแม่บ้านที่ปรุงอาหารให้สมาชิกในครอบครัวด้วยนะคะ ต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติตัวอย่างถูกต้อง ทั้งเรื่องสุขลักษณะส่วนบุคคล และสุขนิสัยที่ดีในการประกอบอาหาร โดยยึดหลักว่าจะต้องทำให้อาหารสะอาด ปลอดภัยปราศจากการปนเปื้อนในทุกขั้นตอนของการปรุงประกอบและจำหน่าย รวมทั้งต้องใส่ใจด้วยนะคะในการทำรับรองอาหารอร่อย สุขลักษณะส่วนบุคคลคือข้อปฏิบัติของผู้สัมผัสอาหารที่ช่วยทำให้ไม่เกิดการปนเปื้อนในอาหาร ซึ่งทำให้อาหารปลอดภัยโดยการรักษาความสะอาดส่วนบุคคลและปฏิบัติงานในลักษณะที่เหมาะสม สุขภาพก็สำคัญนะคะ ผู้ประกอบอาหารเนี่ยจะต้องไม่เป็นโรคติดต่อ โรคที่น่ารังเกียจ และไม่เป็นพาหะนำโรคติดต่อ พวกวัณโรค อหิวาตกโรค ดีซ่าน หรือโรคเรื้อนนะคะ หากมีการเจ็บป่วยก็ไม่ควรปฏิบัติงาน หรืออยู่ในบริเวณที่ประกอบอาหาร เช่นไม่สบาย ท้องเสีย ท้องร่วง เป็นไข้ อาเจียน อย่างเงี้ย ก็ไม่ควรไปอยู่ในบริเวณที่ประกอบอาหารนะคะ ถ้ามีบาดแผลและแผลถลอกที่ผิวหนังก็ควรปิดแผลด้วยพลาสเตอร์กันน้ำก่อนเริ่มปฏิบัติงานนะคะ แล้วก็ควรมีการล้างมือให้สะอาด ทุกครั้งแม้จะมีการสวมถุงมืออยู่ก็ต้องล้างมือก่อน สวมถุงมือแล้วก็ถอดถุงมือก็ต้องล้างมือด้วยนะคะ แม้กระทั่ง หลังจากเข้าห้องสุขาหลังจากจับต้องอาหารดิบหรือสิ่งสกปรกก็ต้องล้างมืออย่างสม่ำเสมอนะคะ ล้างมือให้สะอาดก็มีวิธีการล้างอยู่ 7 ขั้นตอนตามภาพก็สามารถนำไปทำตามกันได้นะคะ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักค่ะ สำหรับการแต่งกายเนี่ยผู้สัมผัสอาหาร ต้องแต่งกายอย่างถูกสุขลักษณะเพื่อป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อโรคที่มาจากเส้นผมน้ำลายเหงื่อหรือมือเนี่ย เมื่อเข้าสัมผัสกับอาหารนะคะ แล้วก็อย่าลืมสวมผ้ากันเปื้อนหมวกคลุมผมและรองเท้าที่เหมาะสมสะอาดถูกสุขลักษณะนะคะ เครื่องประดับทุกชนิดไม่ควรใส่ในระหว่างการปฏิบัติงานที่เกี่ยวกับอาหารเนื่องจากเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์นั่นเอง แล้วอีกอย่างก็อาจจะทำ เครื่องประดับเพชร10 กะรัตตกลงไปติดกับอาหารก็ได้นะคะอันตรายมาก เพชร10 กะรัตอาจจะไปติดคอคนที่กำลังกินอาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ แถมเราก็พลาดเสียเพชร10 กะรัตไปด้วยนะคะ อุปนิสัยส่วนบุคคลผู้สัมผัสอาหารเนี่ยควรละเว้นการประพฤติที่อาจทำให้เกิดการปนเปื้อนในอาหารก็เช่นการสูบบุหรี่การถ่มน้ำลายการไอจามลงบนอาหารการแคะจมูกกัดเล็บแทะเล็บเลียนิ้วและการขบเคี้ยวหรือรับประทานอาหารระหว่างการปฏิบัติงาน ไม่ควรทำนะคะควรละเว้นการปฏิบัติ อาหารเนี่ยหมายถึงวัตถุดิบที่จะนำมาปรุงไม่ว่าจะเป็นอาหารสดเนื้อสัตว์ผักสดอาหารแห้งหรืออาหารกระป๋อง จะต้องเลือกวัตถุดิบที่สดใหม่สะอาดปลอดภัยผลิตจากแหล่งที่เชื่อถือได้ นอกจากนี้วัตถุปรุงแต่งอาหารเช่นน้ำปลาน้ำส้มซอสปรุงรสซีอิ๊ว ก็ต้องมีการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการรับรองความปลอดภัย จากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือนั่นก็คืออย.สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา มอก.สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเป็นต้นนะคะ ภาชนะอุปกรณ์ก็จะหมายถึงวัสดุ ที่ใช้ใส่อาหารหรือหยิบจับอาหารระหว่างการเตรียมการปรุงประกอบและการจำหน่ายอาหารเช่นจานช้อนส้อมตะเกียบมีดเขียงหม้อกระทะที่คีบอาหาร บรรจุภัณฑ์ที่ใส่เนื้อสัตว์เป็นต้นต้องสะอาดทำจากวัสดุที่ปลอดภัยและเลือกใช้ให้ถูกต้องเหมาะสมกับอาหารแต่ละชนิด รวมทั้งการล้างเก็บภาชนะอุปกรณ์ที่ถูกต้องก็มีส่วนที่จะทำให้อาหารสะอาดปลอดภัยช่วยลดการปนเปื้อนได้เช่นกันนะคะ สถานที่ปรุงประกอบและจำหน่ายอาหาร ก็หมายถึงบริเวณที่เตรียมปรุงประกอบจำหน่ายอาหารสถานที่จำหน่ายเนื้อสัตว์รวมถึงบริเวณที่รับประทานอาหารควรจัดให้สะอาดเป็นระเบียบสะดวกต่อการทำงาน ห้ามนำวัตถุมีพิษเช่นสารเคมีกำจัดแมลงและศัตรูพืชมาเก็บไว้ในบริเวณนี้เด็ดขาด มีการระบายอากาศที่ดีโดยมีการ กำจัดกลิ่น มีปล่องระบายควัน จากการที่เราประกอบอาหาร แล้วก็มีบ่อดักไขมัน มีการระบายน้ำทิ้งที่ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาล และทำความสะอาดอยู่เสมอนะคะ จุดจำหน่ายเนื้อสัตว์ก็ได้แก่แผงจำหน่าย ชั้นวางจำหน่าย ตู้แช่จำหน่ายต้องทำด้วยวัสดุที่แข็งแรง ทนทาน พื้นผิวเรียบ ทำความสะอาดได้ง่าย ไม่ดูดซับน้ำ และสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ บริเวณวางจำหน่ายเนื้อสัตว์มีความสูงจากพื้นไม่น้อยกว่า 60 เซนติเมตร มีสภาพดี ป้องกันการปนเปื้อนได้ ต้องไม่เป็นแหล่งอาศัยของแมลงและสัตว์พาหะนำโรค มีวิธีการที่สามารถป้องกันการปนเปื้อนแมลงและสัตว์พาหะ ก็อาจจะมีกรงดักหนูนะคะไว้ ในสถานที่จำหน่ายเนื้อสัตว์ของเราข้างล่างนะคะ กรณีที่มีการตัดแบ่งจำหน่ายต้องมีก๊อกน้ำหรืออ่างล้างมือพร้อมสบู่ล้างมือซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณที่เหมาะสม โดยที่น้ำล้างมือต้องไม่สามารถ ปนเปื้อนเนื้อสัตว์ได้นะคะ กรณีที่มีการตัดแบ่งจำหน่ายต้องมีถุงมือที่สะอาด และเครื่องมืออุปกรณ์สำหรับบริการผู้ซื้อ เพื่อใช้ในการเลือกซื้อเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์ที่วางจำหน่ายต้องจัดวางอย่างเป็นระเบียบสวยงาม แยกส่วนเนื้อสัตว์ออกจากเครื่องในชัดเจนนะคะ มีการล้างทำความสะอาดบริเวณสถานที่จำหน่าย และบริเวณโดยรอบเป็นประจำทุกวัน และดูแลรักษาความสะอาดเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ ต้องมีที่รองรับขยะมูลฝอย มีการจัดการขยะที่ถูกสุขาภิบาล และทำความสะอาดอยู่เสมอ อุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ต้องสะอาด ทำด้วยวัสดุ ที่คงมีความคงทน สามารถทำความสะอาดได้ง่าย และฆ่าเชื้อได้ง่าย และมีการล้างทำความสะอาดเป็นประจำ ทั้งก่อนและหลังการใช้งาน ผู้จำหน่ายต้องสวมเครื่องแต่งกายที่สะอาด มีอุปกรณ์ป้องกันการปนเปื้อน มีหมวกคลุมผมผ้ากันเปื้อน ผู้จำหน่ายต้องปฏิบัติตามหลักสุขอนามัยส่วนบุคคลด้วยนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยจะมีโควิด-19 ระบาด ซึ่งตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข เป็นโรคระบาด อันตราย ตามพระราชบัญญัติโรคระบาด พุทธศักราช 2558 ก็ เลยมีมาตรการการป้องกันการแพร่เชื้อโควิด-19 ในสถานที่จำหน่ายก็คือให้เพิ่มความถี่ ในการทำความสะอาดพื้นที่บริเวณสถานที่จำหน่าย ทำความสะอาดอุปกรณ์ที่สัมผัสอาหาร เช่นที่คีบอาหาร มีดเขียงทุกครั้งหลังใช้งาน ผู้จำหน่ายต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง และใช้หน้ากากอนามัย จัดเตรียมเจลล้างมือสำหรับผู้เลือกซื้อสินค้า มีการจัดการขยะและของเสียอย่างถูกสุขลักษณะ ข้อสุดท้าย ที่เกี่ยวข้องกับสุขลักษณะที่ดีของสถานที่จำหน่ายเนื้อสัตว์ก็คือ พวกสัตว์แมลงนำโรค สัตว์แมลงนำโรคคืออะไรก็คือหนูแมลงวันแมลงสาบมด สุนัขแมวนก เพราะสามารถนำเชื้อโรคต่างๆมาปนเปื้อนในอาหารและภาชนะอุปกรณ์ได้ ดังนั้นเราก็จึงต้องมีการควบคุม และป้องกันโดยการจัดการสภาพแวดล้อมของสถานที่จำหน่ายให้สะอาดเป็นระเบียบ เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์แมลงนำโรค หากมีการใช้สารเคมีกำจัดต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดการปนเปื้อนในอาหารและภาชนะอุปกรณ์นะคะ ก็จบการอ่านให้ฟัง <laughs> ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก้อยก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย